ครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ พลเอกรังสีมาเยี่ยมนะครับ
โอ้
นะครับพลเอกรังสีนะโปรดเลือกทั้งสองเลขหมายนะครับเบอร์พรรคหมายเลข 11เบอร์เขต
นี่ไง เดี๋ยวจะเล่าฟังเองแล้ว
หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับ ท่านพลเอกรังสีนะครับ ญาณทรัพย์นะครับผม
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจพลเอกรังสีนะครับลงพื้นที่พบพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาช่วยประชาสัมพันธ์ให้สสเราทั้ง16เขตนะครับ เบอร์พรรคหมายเลข11บัตรสีชมพูนะครับเบอร์เขตหมายเลข3นะครับบัตรสีเขียวครับ ทางด้านโซนนี้จะมีคนเดินเยอะหน่อย ทางนี้ดีกว่าทางนี้พี่ทางนี้คนจะเดินเยอะกว่า นะครับผมมาเป็นตัวเอง
ในช่วงหาเสียงเลือกตั้งสครับก็พรรคเศรษฐกิจก็มาที่เขต รักใครจบใครก็เลือกเอานะครับ
นโยบาย